เฮ้ยทำไมซอมบี้ตายตรงนู้นน่ะ เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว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  ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยมีคนมีคนทางซ้ายมือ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 บ้านซ้ายมือเมื่อกี้บักเห็น คนซ้ายมือ บ้านทางซ้ายมือ ฮีโร่ คน ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือแฟงคุณแฟงซ้ายมือบ้านข้างหน้าเราแถวเนี้ย มีตัว แถวโรงพยาบาลอ่ะเฮ้ยคนคนสองคน ตัวเต็มตัวเต็ม สองคนสามคนสามคนหลายคนหลายคนหลายคน หายแล้ว อยู่แถวโรงพยาบาลอยู่หลังรั้วโรงพยาบาลผมยิงล้มไปตัวเป๋าเขียวแล้ว ใครยิงเอเคอ่ะเราหรือมันอ่ะ โยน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  คุณแบงค์หลบ เป๋าเขียวโดนผมเป๋าเขียวเก้าสิบสีเขียวอ่ะ ผมนั่งโยนอีก ทางซ้ายวิ่งใครใครวิ่งอ่ะอ๋อจิโร่ผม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  เฮ้ยมันวิ่งอยู่ตรงตรงซอมบี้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 ผมปาระเบิดซ้ำถอยถอยถอยผมจะระเบิดซ้ำแถวผมแถวมัน ปาไปแล้ว ผมยิงล้มน่าจะล้มน่าจะล้มตัวหนึ่งไอ้ตรงเล้าไก่อ่ะ เอาไปไหนมันไม่ตายกันเลยเหรอ ไบเบิล ผมเคลียร์ซอมบี้อยู่ โอ้ซอมบี้เยอะ ไบเบิลล่างสุดแมปอะ ผมยิงนะผมเก็บเก็บเสียงสอง เฮ้ย ใครนอนอยู่ แบงค์ปิดประตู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  ปิดประตูข้างหลัง หายแล้ว เฮ้ยมันเปิดประตูหรือใครเปิดอะทางขวาจิโร่ขวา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  จิโร่หลบจิโร่หลบจิโร่หลบ จะ ขวาไปแล้ว ขวาไปไกลเกิน ระวังหลัง ผมไม่ผม ผมไม่ดักหลังผม รีมาร์คเรียกเสียงรีมาร์ค ใครยิงอ่ะ ปะแบงค์ แบงค์ขาหักอยู่อะ หายไม่กล้าปาเบิดโดนแบงค์ มันเป็นแม็กก่อน ตัวเด็กมั้งคุณแบงค์ตัวเด็กมั้ง ตัวเด็กมั้ง ไม่รู้มันมีสามตัวที่รู้อ่ะ แบงค์ค่อยๆค่อยๆขยับออกประตูหลังได้ป่ะผมจะปาเบิดเข้าไประเบิด ระเบิด แบงค์ไหนแบงค์ออกยัง ไม่ได้วิ่งออกซอมบี้ แบงค์ผมปิดประตูก่อน มา เห็นละของเขียวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ทางห้องขวาห้องขวาห้องขวาเข้าไปห้องขวาเลย ห้องไหนฮีโร่ห้องขวามีป่ะห้องซ้ายอ่ะ แบงค์ป้าเบิร์ดนอก แบงค์หลบนะ ปลา ตาย ตายตาย ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาฝั่งซ้ายหรือขวา ตายมึง ตายตายหมดตายหมด ตายสองข้างในมีสอง ศพกิโลอ่ะถือ เอส จี ไฟ อ่ะ อ๋อมีบาสกิโลพกบาสใช่ป่ะ